ของหญิงแม้นเนี่ยการจัดวางยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยหญิงแม้นอยู่ที่ SB Design Square นะคะ สาขาล่าสุดเลยอยู่ที่ Future Park รังสิตวันนี้หญิงแม้นก็เลยมาขอเดินเลือกเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เพราะว่าที่ SB Design Square นะคะ มีให้เลือกครบตามทุกความต้องการเลยค่ะ และชิ้นแรกที่หญิงแมนเลือกนะคะ ก็คือเก้าอี้ตัวนี้เลยค่ะ เก้าอี้ตัวนี้มีชื่อว่าโพลีค่ะ จุดเด่นของเก้าอี้โพลีนะคะ ก็คืออยู่ที่ว่าผ้ากำมะหยี่เนี่ยทำให้นิ่มมากๆ สวยแล้วก็นั่งสบายมากๆด้วยค่ะ แถมดีไซน์ยังมีการเจาะรูตรงกลางเนี่ยทำให้ดูไม่ทึบตันด้วยค่ะ ชิ้นต่อไปที่หญิงแมนเลือกนะคะ ก็คือพรมนี้เลยค่ะ เป็นพรมสีครีมนะคะ ที่สีก็สวยด้วยดีไซน์ก็เก๋ด้วย ความสำคัญของพรมสีครีมที่หญิงแมนเลือกแต่งร้านนะคะ ก็ทำให้ร้านเนี่ยดูสว่างโล่งแล้วก็สีเข้ากับเก้าอี้สีเขียวของหนูมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงแมนก็ได้ทั้งเก้าอี้สวยๆแล้วก็พรมดีไซน์เก๋ๆเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเนี่ยถ้ามีโต๊ะข้างๆอีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยก็คงจะเก๋ไม่น้อยเลยค่ะ พี่ขา สวัสดีค่ะ อยากได้โต๊ะ coffee table ที่แบบอยากได้เป็นแก้วไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยแนะนำได้ไหมคะ
ครับผมก็ Coffee Table มีตัวหนึ่งแนะนำครับผมเชิญตามผมมาเลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ตัวนี้น่าจะเหมาะกับที่คุณหญิงแม้นต้องการครับผม
แล้วนี่คือทำจากแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เป็นกระจกนิรภัยครับผมก็คือ
คือถ้าสมมติแบบลูกค้าทำแตกอย่างนี้มันจะบาดจะอันตรายไหมคะ
ไม่บาดครับผมเพราะว่ามันจะกลายเป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็มีฟิล์มหุ้มไว้
อ๋อคือมันจะแตกอยู่ข้างในฟิล์มคือมันจะไม่ออกมา
ครับผม ใช่ครับเป็นกระจกนิรภัย
โอเคค่ะ เอาตัวนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
ตอนนี้นะคะหญิงแมนก็ได้ครบ 3 ชิ้นตามที่ต้องการแล้วค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยคงใส่ต้องรบกวนพี่ตุ้มช่วยออกแบบให้ด้วยนะคะ
ช่วงนี้วุ้นมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ กับงาน Life Eco 24/7 with Green Lamb จะจัดขึ้นวันพุธที่ 20 มกราคมนี้ที่ S31 Hotel ค่ะ โดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำแบรนด์ภายใต้ชื่อ Green Lamb ค่ะ พร้อมทั้งผู้บริหารและพนักงานให้เป็นที่รู้จักนะคะ พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษ ในหัวข้อ Future Trend for Eco Product อาทิคุณรังสิมากสิกรานันท์บรรณาธิการบริหาร L Decoration ปิดท้ายด้วยการ scratch แผ่นจากดีเจสาวสวยและมินิคอนเสิร์ตจากวง ETC ค่ะ แม้งานดีๆแบบนี้วุ้นไม่พลาดแน่นอนค่ะ เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ และสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Green Lamb ที่เบอร์โทรศัพท์ 022942569 0813715419 ค่ะ
ดูจากเฟอร์นิเจอร์ที่ไปเลือกมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้เนี่ยมีความโค้งมนนะฮะมีความกลมๆอยู่นะครับสงสัยจะชอบแนวนี้ใช่ไหมครับ
ชอบค่ะ ไม่ค่อยชอบอะไรเหลี่ยม
อ๋อ
เกี่ยวอะไร
ๆก็ชอบโค้งๆไงชอบ
ชอบอะไรกลมๆเหลี่ยมๆ
มันดูสบายตา
มันดูแบบมนเข้ากันไปหมดเลยค่ะ
มันดูเหลี่ยมๆแล้วมันจะดูแข็งๆอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ค่ะใช่
โอ้นะฮะ
ไหม
ใช่
ดีนะฮะผมชอบอยู่ตัวหนึ่งฮะเก้าอี้สีเขียวนะฮะถ้าเกิดราดนมนี่เฮ้ยน่ากินนะฮะ
ค่ะ
อะไรอ่ะกินไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่ของกิน
เก้าอี้ไม่ใช่ไอติม
ชักอยากเห็นแล้วค่ะว่าศูนย์ความงามไพรเนี่ยตอนนี้จะเป็นยังไงคะ
ครับอย่างนั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับตรงนี้ถ้าเกิดพูดเป็นแนวคิดเนี่ยพี่ว่าลักษณะวงกลมที่เขาชอบเนี่ยอาจจะแทนความหมายของเซลล์ได้เพราะเซลล์ของ
ครับ
อ๋อ
พวกเราเนี่ยมันเป็นลักษณะกลมๆใช่ไหมพอมาต่อกันก็เกิดเป็นฟังก์ชันได้
ค่ะ อ๋อ
แล้วอย่างเรื่องแบบ product display อะค่ะถ้าหนูอยากวางแบบพวกผลิตภัณฑ์ที่จะให้ลูกค้าเห็นชัดๆเนี่ยวางตรงไหนดีคะ
ครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องแยกพื้นที่มานะครับบริเวณด้านหน้าเลยเนี่ยพอเปิดเข้ามาเนี่ยเราว่าลักษณะของแผงข้างเนี่ยนะครับอาจจะเป็นแผงโค้ง
ค่ะ
ครับ
และความโค้งเนี่ยนอกจากจะมีดีไซน์แล้วก็เป็นชั้นสำหรับวาง
อ๋อ
product display ได้ซึ่งจะเอาไว้ต้อนรับนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษากับคนที่มาขอคำปรึกษาและแนะนำความงามได้
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็โค้งเหมือนกันอีกใช่ไหม
ใช่แล้วครับขณะเดียวกันเนี่ยส่วนพักคอยเนี่ยอาจจะไม่อยากให้แบบคล้ายๆแบบว่าไปนั่งแล้วแบบมีคนอื่นเห็นแล้วก็แบบมันคือต้องการให้มีความต่อเนื่องแต่ขณะเดียวกันให้มี
อึดอัดใช่ไหมคะ
ครับ
ความเป็นส่วนตัวบ้าง
ผู้หญิง
อืม
ไม่ใช่แบบ
ผู้ชายรอนาน
หนูเป็นบ่อยมากเลยไปทำเลเซอร์มาแล้วหน้าเป็นด่างๆด่างๆแล้วต้องนั่งรอไม่อยากนั่งรอที่คนเห็น
ใช่เพราะเวลาเราเข้าไป ก็ยังไม่อยากเจอใครอะไรอย่างเงี้ยคนเดินเข้าไปเข้ามา
เราก็ต้องมีมุมของเขานะครับ
ลมหล่อ
ค่ะ
และสุดท้ายก็เป็นมุมที่สมมติคนชอบอ่านหนังสือหรือเล่นอินเทอร์เน็ตก็เป็น
ครับ
ค่ะ
มุมด้านในที่ติดกัน
มีมุมรีแลกซ์ด้วยอะไรแบบ
อื
ใช่แล้วครับ
นี
ม
้
จัง
พื้นที่บริเวณแรกที่เราจะตกแต่งก็คือบริเวณพื้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
พื้นเนี่ยพี่เลือกเป็นสีขาวแล้วกันเป็นเซรามิกสีขาวจะ
อืม
ค่ะ
ได้ดูสะอาดและดูแลรักษาง่าย
อ๋อค่ะ
เหมาะกับศูนย์ความงามด้วยนะครับให้เป็น pattern ก็คือว่าตัดออกนะครับแล้วก็ใส่ขอบสแตนเลสเข้าไปแล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยเน้นด้วยหญ้าเทียมสีเขียวแล้วก็
อืม
drop ลงมานะครับด้วยอลูมิเนียมสีขาวนะครับตรงนี้เนี่ยเราไว้ซ่อนดาวไลท์ลงไปจะได้ spot ตรงสินค้าให้ดูน่าสนใจ
อืม
อ๋อ
ด้วย
ทำให้เป็นจุดเด่น
คือมุมนี้ป่ะคะที่พี่ตุ้มบอกว่าจะไว้วางผลิตภัณฑ์
ใช่ครับตรงผนังมุมนี้นะครับก็จะใช้หินเทียมนะครับทำเป็นโค้งนะครับอาจ
อืม
ค่ะ
จะใช้ที่2สีคือสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับหรือจะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพิ่มสีส้มไปก็ได้นิดๆนะครับเพื่อให้มันมีความสดใสขึ้นหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ดีมากเลยเดินเข้ามาเหมือนอย่างเวลาเราไปตามร้านพวกศูนย์ความงามอะไรแบบนี้เนอะเวลาเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ก็จะได้เห็นได้ง่ายขึ้น
แล้วก็เป็น
ใช่เตะตาน่าซื้อ
ว่า
ใช่
จุดเด่นเลย
ค่ะ
นะโชว์ไว้ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเพิ่มลูกเล่นอีกนิดหนึ่งที่ผนังด้านที่เหลือนะครับอย่าให้ว่างเกินไปก็ใช้เป็นผนังเซาะร่องรูปตัว
ครับ
V นะครับง่ายๆเลยระยะห่างสัก10 เซนแต่จับวางเฉียง45
ครับ
องศา
อ๋
นะครับ
นี่พี่ตุ้มนี่คิดละเอียดมากเลย
อ ละเอียดแล้วเคาน์เตอร์ล่ะคะพี่ตุ้มนี่โค้งมาทางร้านแล้วเคาน์เตอร์ต้องโค้งด้วยไหมคะ
อันนี้ถูกต้องแล้วครับนะ
มี
ครับ
ทำให้มันโค้งรับกันจะดีที่สุดเลยนะครับจะทำให้เส้นสายมันต่อเนื่องกันนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดโค้งอย่างเดียวเนี่ยนะคะคุณว่ามันจะดูเรียบไปหรือเปล่าคะพี่อยากได้สีเขียวอีก
อันนี้ก็เห็นด้วยนะ
เป็นเจ้าของร้าน
อืม
ใช่เพราะเขียวขาวเนี่ยมันเป็นเรื่องความงามอยู่แล้วนะครับอาจจะใช้ลักษณะของสีเขียวเนี่ยเป็นการเชื่อมนะครับลักษณะของชั้นที่เป็นหินเทียมนะครับ
อืม อ๋อสลับกัน
ใช่แต่คราวนี้ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยมันมีความกว้างอยู่เนี่ยเราอาจจะซ่อนไฟด้วยเพราะหินเทียม
ครับ